สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ทางด้านพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะโฆษกของตำรวจนครบาลเนี่ยนะครับได้เปิดเผย ว่าเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมานั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายค้นศาลจังหวัดระยองเข้าค้นบ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะครับหลังที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสืบทราบว่าเป็นที่อยู่ผู้ที่ใช้ชื่อแฟนเพจ Facebook ว่า วัชรกรนะครับทวีสินสุนทร ที่โพสต์ข้อความบิดเบือนเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2564 ไปอ้างบอกว่าน้องที่โดนคฝ.ขับรถกระบะชนแล้วลงมากระทืบซ้ำขณะนี้ได้เสียชีวิตแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องด้วยเราคนไทยยังจะปล่อยให้พวกมันทำแบบนี้กันต่อไปอีกหรือ จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าบุคคลที่โพสต์กล่าวอ้าง ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็มีอาการดีขึ้นโดยไม่ได้เสียชีวิตตามที่มีการโพสต์บิดเบือนแต่อย่างใดเจตนาของผู้โพสต์นั้นเป็นการสร้างข่าวปลอมเพื่อให้มีคนมาชุมนุมมากยิ่งขึ้น เกิดความ โกรธต่อทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับ ก็ เขาก็เลยต้องไปสืบหาข้อมูล พบว่าคนที่โพสต์นั้นคือนายวัชรากรซึ่งเป็นเจ้าของบ้านและจากการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือพบว่าเป็นเจ้าของแฟนเพจ Facebook ดังกล่าวที่ได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวนี้จริงด้วย พนักงานสอบสวนก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาในฐานความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ให้ผู้ต้องหาทราบแล้วก็ในวันที่ 14 กันยายน 2564 ได้นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปฝากขังที่ศาลอาญาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พลตำรวจตรีปิยะเนี่ยก็บอกว่าทางด้านตำรวจนครบาลนั้นจะสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิด เพื่อติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายทุกรายนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ใช้ความรุนแรงมีการวางเพลิงเผาทรัพย์และก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองหากเยาวชนได้กระทำความผิดผู้ปกครองก็จะมีความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็อีกรายหนึ่งนะครับเป็นการสร้างข่าวเท็จ บิดเบือนใส่ร้ายเจ้าหน้าที่นะครับก็ถูกเจ้าหน้าที่นั้น นำหมายค้นเนี่ยไปค้นถึงที่บ้าน แล้วก็ ต้อง รับกับผลการกระทำของตัวเองนะครับนั่นก็คือการไป ให้ข่าวบิดเบือน ให้ข้อมูลเท็จ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็บอกไม่เว้นใครก็ตามที่ไปโพสต์ลักษณะแบบนี้ ระวังตัวไว้ให้ดีเพราะว่ามีโอกาสนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะไปดำเนินคดีกับท่านจนถึงที่บ้านเพราะการสร้างความวุ่นวายนั้น ก็เกิดจากข่าวเท็จข่าวปลอมเฟคนิวเหล่านี้แหละครับ